เอ้ยโย่ what's up man สวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนเลย วันนี้เราก็มาอยู่กับแมป Phantom Force กันนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวปืนที่มีชื่อว่า Intervention กันนะ อันนี้เป็นปืนเริ่มต้นของสาย recon เลยฮะ สายนี้เลย นะฮะ เป็นสายแบบว่าซุ่มยิง ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเนาะ ก็เป็นปืนเริ่มแรกเลยนะ แล้วก็อันนี้ผมแต่งแบบว่าเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะ นี่ฮะ scope ก็ อันนี้ผมใช้เป็น scope เดิมนะฮะ ไม่ได้แต่งเป็น scope อื่นนะ อันนี้ barrel ใช้เป็น เก็บเสียง oil filter นะฮะ ต่อมาเป็น under la อะไรวะเนี่ย barrel นะฮะ under barrel ใช้เป็น grip นะฮะ grip ต่อมาเป็น other ใช้เป็น can sight อันนี้คืออะไรนะ อ๋อ มันเป็น scope อีก scope หนึ่งนะ อ่ะ มา ได้อยู่ไว้อยู่ ปุ๊บปุ๊บ เป็นแมป ทะเลทรายนะ เป็นแบบเมืองทะเลทราย โหมด Q confirm นะฮะ โอ้ไม่ทันนะ สาย recon มันต้องใจเย็นนะ มันต้องใจเย็นไม่ใช่บุกแบบบ้าแล้วครับ นี่แบบนี้โดนหนึ่งนัดแต่ไม่ตายนะ ไม่ตายนะ เรียบร้อยครับ เพื่อน assist ไป เพื่อน kill ไปแล้วได้แบบว่า assist เขา as kill โอ้โห โอเค มันอยู่ไหนหมด โอ้ยทำไมคนน้อยจังอะ อย่างนี้ต้องบุกเอ็นโอ้ยติดติด ปึ๊บ คนมันน้อยเนาะทุกคน ไม่ตายดิ ปึ๊บมาทางนี้ปึ๊บ เจอใครไม่เอ่ยไม่เจอ ปรับไม่โดน เฮ้ยทำไมไม่โดนเลย เขียนแบบว่า ไปไหนแล้วว่า ตายแล้วล่ะ โอ้ยติด ขึ้นมาทางนี้ครับผม เอ้ย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ผมว่าคนมันน้อยว่ะ มันไม่ค่อยมาแล้วทุกคน ย้ายเซิร์ฟไปดีกว่าเนาะ เอ๊ะไปไหน มันแบบย้ายด้วยนี่ได้ไม่ใช่เหรอ คนน้อยอ่ะ ป่ะ เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า คนมันน้อยเกิน Let's go man Phantom Force มา วันนี้เราจะมารีวิว snipe กันนะ Intervention ใช่ไหมวะ ถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม มา โอ้โห แล้วคนอย่างเยอะ แล้ว โอ้ย แล้วคนอย่างเยอะไง มา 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 นี่ครับลง scope ไปหนึ่ง เฮ้ยไม่โดน แล้วก็โดน FT 300ไปอ่ะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครยิงอ่ะใครยิงอ่ะโอเคสวยเพื่อนสวย สวยพี่สวยเว้ย มันไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยถนัดเลยนะมันปิง เฮ้ย เห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้า โดนหนึ่งนัดแต่ไม่ตาย โดนยากจังวะ อุ้ยไปละ เฮ้ยข้างบนนิ่งนิ่งนิ่งเอาเวน โอ้โห VFT แม่เจ้าโว้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เพื่อนมันบุกไปอย่างนั้นเลย แม่เจ้าโอ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ย เกมเราโดนกดนะเนี่ย ทำไปเล่นไป ก็เหมือนมันใกล้จะหมดแล้วเด้อ มาเอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งพวก เดี๋ยวดินี่เพิ่งจะต้นเกมเองเอ้ยทำไมมันโอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ตายเธอ นี่ฮะ no scope ใช้แบบซูมแทนนี่ไงล่ะ ก็ไม่ได้แย่นะ ขอแค่เราเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนแค่นั้นเอง โอ้โห มันยากจังวะ มันปิงด้วยแหละ นี่ไง แตกหนึ่ง ปึ๊บปับซัมเบ้ นี่ไงไม่ตายโอ้ยสวย ว้าว โอ้ยเอ้ยอย่างน้อยแล้วก็ headshot ไปหนึ่ง สวยเพื่อนเพื่อนปิดได้ละ มาทางนี้ โอ้ จบแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ แย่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 ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ ดีฟีดด้วยนะประเด็น นี่ดีฟีดด้วย แล้วก็ลืมบอกไปผมใส่ skin ด้วยนะ skin ผมมีเยอะนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แหละ นี่ skin นี้เอ้า ไม่จะเปลี่ยนทำไมอะ เดี๋ยวนะใช้ skin อะไรดี อันนี้ skin ดอกไม้อะ skin ดอกไม้ เอา skin ดูตัดมาก ดูดิดูตัดมาก เฟี้ยวไงเฟี้ยวเพื่อความเฟี้ยว โอ้อันนี้แบบอะไรอุ้ยเป็นโหมด King of the Hill ฮะ ใครมันรัวอะไรขนาดนั้นวะ มา ตามสะดวก ไปไปเร็ว มาดิมาดิเอามาดิ แม่ ไปซะละ มาครับผมโอ้โหไข่มันคิวได้4ตัวติดเลยวะเนี่ย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โห แล้วเพื่อนไม่เห็นเลยเพื่อนโอ้โห เพื่อนตาบอด เพื่อนตาบอดกันทั้งนั้นเลย มาวันนี้มันต้องได้คิวบ้างแหละ วันนี้ต้องโอ้โหเพื่อนตาย ไม่ไงเอาไม่โดน อ๋อทำไมยิงไม่ติดอ่ะ เฮ้ยต้นไม้ ใคร โอ้โดนโดนโดน จะตายโว้ยจะตายเอ้ย โอ้ วันนี้ไม่มาเลยว่ะฝีมือตกจัด ฝีมือตกจัดอะ บอกเลย นี่เล่นบนสะพานก็ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะเออเห็นตัวมันลอยอ่ะ นี่ไงปืนพกก็พอ มาดิมาดิ ยิงอะไรกันวะ เอ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว นี่ไงโดนหนึ่งนัดเลย นี่ไงเอ้าไม่ตาย โอเค <laughs> มันตกลงไปตาย เออง่ายเนาะ เวรแล้ว โอ้ย นิ่มๆอย่างนี้เลยเหรอพี่ ลูกซองเก็บเสียงก็เงี้ย ปึ๊บโอ้ยข้างบนตัวหนึ่งอ๋อตายเลยเหรอ แม่ ไม่ต้องทำอะไรเลย อุ้ยโอ้โหไวเกิน <laughs> แต่เองออกมาอย่างนี้เอง แม่โชคร้ายจริงๆ เองควรจะใจเย็นกว่านี้นะพวก นี่ดูอย่างข้าค่อยไป ค่อยไปดูซ้ายดูขวา ดูซ้ายดูขวา ก็ปึ๊บ ก็ปึ๊บ อุ้ยโช อุ้ยจ้า มาดิ เอา นี่ไง <gasps> เฮ้ย เลือดมาเหลือ7เองทุกคน เลือดเองเหลือแค่7เอง มา แบบปั๊บซัมเบ้ เจ็บ เจ็บเออข้างบน อ๋อ โถเอ้ย ต้องได้บ้างแหละเออต้องได้บ้างแหละ นี่ต้องได้บ้างแหละ เอ้ยเอ้ย ขึ้น มา แล้วกูมาแล้วกูมา แล้วมาไง เฮ้ย เฮ้ย หมด King of the Hill แต่ว่า เราไม่ได้ฮิลเลย เราคิวอย่างเดียว เมื่อกี้หมุนเห็นอะไรก็ มันมีบ้างแหละตรงเนี้ย มามันมีบ้างแหละตรงเนี้ยแบบว่าดักเกิดเลย นั่นไง ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ย ไม่เอาน่ะ มันต้องมีเชื่อผม ไม่มีอ่ะ มันไปอยู่ตรง King of the Hill เอ้ยไอตรงที่ยึดอย่างเดียว <gasps> Oh no ขอถอนคำพูด sorry sorry โห ไม่เอานะ เฮ้ยอะไรมาจากไหนอะ <laughs> ตกใจพวกเดียวกันนี้ มาดิเอามาดิ มาดิครับก็เอามาดิครับ บนสะพานนี่ก็น่าเล่นเนาะ ตายแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 มา จะมีอีกไหม ต้องมีบ้างแหละ เล่นโซนบนตึกบ้างดีกว่า แบบว่าไม่ใช่ขึ้นไปแล้วเจอเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้นะไม่เอานะ โอเคไม่มี เฮ้ยเสียงเท้า ต้องใช้เสียงเลยครับเกมนี้ สำคัญมาก ใครบอกไม่สำคัญคิดใหม่ได้เลย นี่เกมนี้ต้องใช้เสียง มันจำเป็นมากเลย เออสวยเพื่อนอย่างนั้นแหละ สวยเหอะ ไอ้นั่นใช่คนบอกเฮ้ยใช่นี่วะ เฮ้ยนี่ ผมยิงแล้วนะเมื่อกี้ผมยิงแล้วแต่ว่า ฝั่งนั้นมันเร็วกว่า เวน เวนเวนเวน ถอยถอยถอย มาดิ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บมาดิ เอ็งอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่ไง headshot ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ไม่โดน ระยะนี้ต้องใช้แบบนี้ ผมมี3 scope อะคิดดู ใช้ได้3แบบอะ แล้วแต่สถานการณ์นะ ระยะแค่นี้ไม่พ้นแล้ว อุ้ยเต็มเต็มเต็ม โอ้โห ไอ้เหี้ยเต็มเต็ม เต็มเต็มอะมาดิ เสียงอะไรเสียงมาจากทางนี้ ข้างบน เพื่อนเพื่อนยิง ในตึกครับในตึกมี แล้วก็เหมือนจะตายไปแล้วยังไม่ทันได้คิวเลย ไปทาง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะ ใช้สโคปผิด โอ้ แย่เลย เฮ้ย มันก็เดินหลบเหรอ นี่ไง นี่เราต้องซุ่มยิงตรงนี้เลย ไม่ตายวะ ไม่ตาย ตายขอร้อง อย่างนี้มันน่ายัดไอ้นี่จริงๆเลย โอ้ย นั่นไง นี่ไงเจอ มาดิ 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 ก็ออกมาแล้วอยู่ไหนอะ โอ้ จะระไว้ตรงไหนกันดีวะเนี่ย โอเค ระไว้ตรงนี้ก็ได้ ตาย โหดร้ายจริงๆเลย เฮ้ย นี่ไงโดน โอ้เยอะเกิน นี่ โอ้โห โคตรเยอะ โอ้โห แม่นจังวะ มันต่อดิ นี่ไงต่อไปดิ ต่อไป ต่อได้ก็ต่อไป เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ <laughs> ก็ยิงกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็ไม่ตายสักทีนะ เฮ้ย ปรับ อุ้ย <laughs> มันเอาอะไรของมันอะ อุ้ย แม่งเลย นี่ไงตายไป บอกเลยผมเนี่ยมือหนึ่ง ฉมังเลย โอเคไม่ฉมังก็ได้ บาย อยู่ไหนจ้า เมื่อกี้น่ะอยู่ไหนจ้า เฮ้ยไม่โดน โดนนัดไม่ตาย ครับพี่ <sighs> พี่ผมกลัวแล้วครับพี่ ก็อ๋อไม่โดน นี่ไงโดนหนึ่ง นี่ไงโดนสอง ว้ายเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ไกลว่ะระยะไม่ถึง ไกลไกล ไกลเกิน ระยะไม่ถึงระยะไม่ถึงจริงๆ สวยอะนี่เดี๋ยวให้ดูโอ้เฮ้ย ผิด ให้ดูผิด <laughs> จะให้ดูปืน อะไรฮะกดผิด นี่ฮะปืนเอาเฮ้ยจะให้ดู skin ปืนเฮ้ย กลัวละกลัวละ เดี๋ยวนี้เริ่มกลัวแล้วไง แล้วก็ defeat อีกแล้ว King of the Hill โอ้ไม่เอานะ โอเควันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับไม่ไหวจริงๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ กระดิ่งกิ๊งๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันทุกคน บ๊ายบาย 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 เจอกัน let's go.